สวัสดีครอบครัวตี๋ล่าผีทุกท่านนะครับ ก็เข้ามาแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเพื่อผมจะได้มีกำลังใจเพื่อจะมาถ่ายคลิป ให้ทุกคนได้ดูนะครับผมหรือว่าจะมาไลฟ์สดให้พี่ได้ดูด้วยนะครับ ก็วันนี้เรามากับสถานที่ บ้าน 5 ศพ นะครับผม ซึ่งสถานที่แห่งนี้เป็นบ้านของ มุสลิมหรืออิสลามนะครับ ที่เขาอาศัยอยู่นะครอบครัวนี้อาศัยอยู่ที่นี่นะครับ มีอยู่วันหนึ่งนะฮะเกิดเหตุการณ์ เหมือน มีคนมาสั่งเก็บครอบครัวนี้นะฮะ ก็ ยิงตั้งแต่หน้าบ้านยันเข้ามาในบ้านเลยนะทุกคน ก็เสียชีวิตทั้งครอบครัวเลยทั้งพ่อแม่แล้วก็ ลูก ทั้ง3คนนะทุกคน ลูก3คนเลยนะ ยิงทั้งกระทั่งเด็กอะทุกคนคิดดู แม่งโคตรบาปเลย แต่วันนี้ผมจะลองมาพิสูจน์ดูนะว่าดวงวิญญาณที่นี่เขายังอยู่หรือเปล่านะครับผม ถ้าพร้อมแล้วก็ ลุยกันเลยนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมไป อุ้ยอุ้ย โอ้ย บรรยากาศยังน่ากลัวเหมือนเดิม สวัสดีครับ มีใครอยู่ที่นี่ไหม ดวงวิญญาณ ครอบครัวจ๋า เฮ้ยโอ้ยห่าเฮ้ยตกใจคุณนึกว่าตุ๊กแก จิ้งจกทุกคน สวัสดี มีใครอยู่ไหมครับ ส่งเสียงหน่อย ปรากฏร่างก็ได้นะครับ โอ้โหกูนึกว่าตุ๊กแกอีกแล้ว เดี๋ยวเราเข้าหน้าบ้านกันลูก เสียงอะไรวะ ถ้ายังอยู่นะครับปรากฏร่างปรากฏกาย นะครับหรือส่งเสียงก็ได้นะครับให้เราได้รู้ นะ ให้เราได้สัมผัสโอ้ย ชี้ ไม่ ตัวอะไรวิ่งวะ ทุกคน ผมกำลังเข้าไปในบ้านนะเดี๋ยวทุกคน ก่อนเข้าไปในบ้าน ขออนุญาตนะครับ เฮ้ย เดี๋ยว เสียงเคาะกระจก ขออนุญาตนะครับ โอ้ยทุกคนดูดิ อะไรก็ไม่รู้ ติดเท้าผมนะ โหเชือก ทุกคนบรรยากาศเงียบมากครับตอนนี้ เฮ้ย มีใครได้ยินเสียงผู้หญิงไหม เสียงอะไรวะ เฮ้ย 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 สวัสดีครับ เสียงอะไร อุ้ย อ๋อเสียงมอเตอร์ไซค์ทุกคน น่าจะเป็นเสียงประตูรั้วเมื่อกี้นะ เราตกใจไปเอง นะ เห็นคือเห็นเจอคือเจอนะครับได้ยินก็ผมก็บอกได้ยินนะ กูตกใจหมดเลยกูนึกว่าใครยืน โอ้โหมีน้องด้วย มีน้องด้วยทุกคน สวัสดี ดวงวิญญาณทั้งหลาย ที่อยู่ณที่แห่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นน้องที่เสียชีวิตอยู่ทั้ง3คน ก็ช่วยออกมาปรากฏร่างให้พี่เห็นได้เจอด้วยนะ นะ เสียงอะไรวะ มีผมเหยียบขวดน้ำนะทุกคน เสียงอะไรวะ ทุกคนผมจะพยายามเงียบด้วยนะ ส่งเสียงได้ไหมครับ วิญญาณยังอยู่ไหม วิญญาณอยู่ไหมครับส่งเสียงหน่อย หรือทำอะไรก็ได้นะครับให้เราได้เห็นได้เจอ นะครับ ปรากฏร่างก็ได้ ทำอะไรก็ได้นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ล้มเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว สวัสดีครับ เฮ้ย กูได้ยินเสียงผู้หญิงร้อง สวัสดีเฮ้ย โอ้ยอีขนลุกเลยทุกคน ใครเขาดึงผ้าวะ เฮ้ยแล้วผ้าหายไปไหนอะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ โอ้ย บันได ทุกคนผมคิดว่าบันไดมันเหมือนบันไดขึ้นเมรุนะมันแบบบันไดขึ้นมาแล้วก็เดินขึ้นซ้ายเลยอ่ะมันเหมือนเมรุทางขึ้นเมรุเลยอ่ะ เออเขาสร้างบ้านแปลกๆว่ะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นห้องอุ๊ยอุ้ยมือโดนกล้อง อันนี้น่าจะเป็นห้องของเด็กๆหรือเปล่าก็ไม่รู้นะมันเป็นห้องที่เล็กมากทุกคน เดี๋ยวเราไปสำรวจห้องนี้ก่อนนะ ว่าจะมีอะไรหรือเปล่า สวัสดีครับ ถ้ายังมีดวงจิตดวงวิญญาณส่งเสียงหน่อยนะครับ ให้เราได้เห็นเราได้เจอนะครับ เฮ้ย เสียงอะไร เสียงอะไรวะ ยังอยู่ก็ปรากฏร่างมานะ ส่งเสียงได้นะ ให้ผมได้รู้ ให้ผมได้สัมผัส โอ้ย อันนี้เรามามันก็ยังอยู่ด้วยทุกคนมากี่รอบก็ยังอยู่ว่ะ ไงอันนี้ น่าจะเป็นยัน นะครับผมน่าจะเป็นยัน นะครับ ถ้ามีดวงจิตดวงวิญญาณ สัมภเวสี ที่อยู่ณที่แห่งนี้ ก็ออกมาให้เราเห็นให้เราเจอนะ ถ้าดวงวิญญาณของท่านยังทุกข์อยู่ ก็ปรากฏร่างให้เราเห็น นะครับ ผมก็ไม่รู้จะอยากจะสื่อสารยังไงกับท่านนะถ้าท่านได้ยินเสียงผมก็ ส่งเสียงนะครับทำอะไรก็ได้นะครับให้เราได้รู้นะครับผม ของจริงปะเนี่ยนั่นของจริงเก่ากึกเลย มันมาได้ไงวะ ไอ้ตรงนี้มันอยู่บันได เดี๋ยวเมื่อกี้ผมเดินเข้ามาผมไม่เห็น สัตว์เอ้ย ดวงจิตดวงวิญญาณท่านใช่ไหม เฮ้ย ไอ้ขี้มันหลุดได้ไงวะ คุณต้องการอะไรครับ คุณต้องการอะไร เดี๋ยวนะทุกคนเมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้ อันนี้นะเหมือนผ้านี่เลยอะที่เขาคลุมหัวทุกคน ใช่ปะใช่แหละ สื่อสารได้ไหม อยากเห็นนะครับ นี่น่าจะเป็นห้องใหญ่ทุกคน รูปครอบครัวยังอยู่เลยอะ ดูดิ รูปครอบครัวเขายังอยู่เลย อุ้ย <laughs> ทุกคน ผมเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ยี่ใครหัวเราะ เฮ้ย อุ้ย คุณดูก็ผีดึง ทุกคน มันไม่ได้อยู่ตรงนี้ ใครครับ เดี๋ยวนะทุกคนนะผมเดินเชียร์ก่อน นะครับ เฮ้ย ไม่มีใคร ท่านอยากจะสื่ออะไรครับ อยากจะสื่ออะไร ส่งเสียงปรากฏร่าง เฮ้ย ทุกคน มันเหมือนมันมีเสียง อะไรวะ เฮ้ย ได้ยินไหม มีใครได้ยินไหม ในคลิปนี้ใครได้ยินไหม เดี๋ยวผมจะออกไปหน้าระเบียง ดูหน้าระเบียงให้ทุกคน มีเสียง เหมือนคน พูดอะไรอ่ะ ไม่มี โอ้ย โหทุกคนผมขนลุกมากเลยว่ะ ผมต้องถือผ้ามาด้วยแล้วเดี๋ยวแม่งหายอีก อันนี้น่าจะเป็นห้องครอบครัวนะครับ นี่น่าจะเป็นห้องครอบครัวใหญ่นะครับผม ไว้นี่แหละ ถ้าเจ้าของบ้านยังอยู่ ถ้าเจ้าของบ้านยังอยู่นะครับก็ออกมาสื่อสารกับผมดีๆนะให้ผมได้รับรู้นะว่า ท่านยังอยู่ที่นี่นะครับ เฮ้ย เฮ้ย ผมอยู่ไกลนะทุกคน วันนี้แปลกมากเลยออกมาบ้านหลังเนี้ย เอาของผมนะก็ ช่องผมนะ เดินก็ บางทีก็มันก็เห็นบางทีก็ไม่เห็นนะครับ เพื่อนๆพี่คนไหนนะครับที่บอกว่าทำไมช่องผมไม่เจอผีเลยนะ ก็ ผมก็ไม่รู้นะจะให้ผมเจอทุกวี่ทุกวันก็เป็นไปไม่ได้นะทุกคน ทุกคนต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ บางที่ผมก็เจอ บางที่ผมก็ได้ยินแต่เสียงนะครับผม เฮ้ยเฮ้ย ได้ยินปะ เฮ้ย ทุกคน วันนี้ผมมาคนเดียวนะครับทุกคน บ้านมันก็ไม่ได้หลังใหญ่นะครับก็ แต่ผมว่าน่าจะยังอยู่นะดวงวิญญาณ นะ ถ้าท่านยังอยู่ ทำอะไรก็ได้นะครับให้เราได้รู้ เฮ้ย เฮ้ย ท่านต้องการอะไรครับ บอกได้ไหมครับว่าท่านต้องการอะไร เสียงอะไรอีกวะ เฮ้ย ท่านต้องการอะไรครับ เฮ้ยทุกคนแม่งมีเสียง ไม่รู้ว่าในคลิปนี้จะได้ยินเสียงหรือเปล่านะ แต่ผมได้ยินเสียง เสียงเหมือน ผู้หญิงร้องหรือเด็กร้องนะทุกคน เฮ้ย เนี่ยได้ยินไหม ใจเย็นสติใจเย็นสติ บ้านหลังนี้ไม่มีคนจรนะทุกคนนะ ไม่มีคนจรนะ เพราะไม่มีใครกล้ามาดูดิ เหล็กอะไรยังอยู่เลย ของใช้ในบ้านยังอยู่ทุกคน โอ้ยเสียงหมา ทุกคนได้ยินเสียงสวดอะไรไหม เฮ้ยทุกคนมีเสียงสวดว่ะ ผมจะพยายามเดินเงียบนะให้คุณฟังเสียงนะตอนนี้ยังได้ยินเสียงสวดอยู่นะ เฮ้ยผมได้ยินเสียงสวดจริงแต่ไม่รู้ว่าในคลิปได้ยินหรือเปล่านะผมพยายามเงียบ เงียบนะ ทุกคน ถ้าท่านจะไม่ออกมาสื่อสารในวันนี้นะ ผมก็จะขออนุญาตลงก่อนเลยนะครับ เพราะ ทุกคนครับผมจะบอกอย่างนี้นะถ้า ไม่เห็นถ้าผมรู้สึกว่าผมไม่เห็นอะไรแล้ว ความรู้สึกผมว่าเหมือนว่าดวงวิญญาณมัน ไม่อยากจะออกมาสื่อในวันนี้ผมก็จะ ออกเลยนะทุกคนนะแต่ถ้าวันไหนเรามาปุ๊บ แล้วมันมีเหตุการณ์แปลกๆแบบ ไม่ได้เงียบเหมือนวันนี้แต่วันนี้ก็ได้ยินเสียงนะเหมือนได้ยินเสียง นะทุกคน เดี๋ยวผมลงก่อนดีกว่าว่ะ ขออนุญาตนะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันมาได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน มันไม่ใช่แล้ว ขออนุญาตทุกคน เฮ้ย เห็นปะทุกคน เหี้ยต่อหน้าเลย อุ้ยขนลุก เฮ้ยขออนุญาตทุกคนขอโทษที่พูดคำหยาบ อุ้ยไปคนดีกว่า เนี่ยพอผมอยากจะสื่อสารท่านก็ไม่สื่อสารกับผม ถ้าจะมาแก้อย่างนี้กับผมไม่ได้นะ วันนี้ผมขอไปก่อนแล้วกัน เหมือนว่าดวงยางเขา จะไม่ค่อยพอใจเราเท่าไหร่นะวันนี้ นะเดี๋ยววันหน้าเราค่อยมา ใหม่ นะทุกคน ขออนุญาตเดินมา คัด ทีบดู มุมกล้องกัน ไงเว้ย มุมนี้นะ โอเค 5 4 3 2โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอกลับก่อนเลยกัน นะวันนี้ ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นอะไรหรือเปล่านะแต่วันนี้ผมไม่เห็นนะ แต่ผมสัมผัสได้แต่เสียง แล้วก็ ขนลุกนะครับผม ที่เรามาสัมผัสได้ในคืนนี้นะ แต่ผมว่าน่าจะหลงเหลือวิญญาณของครอบครัวนี้อยู่นะครับผม แต่ถ้า ชอบนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจที่จะมา ล่าท้าผีต่อนะครับผม ขอบคุณทุกคนนะฮะที่เข้ามารับชมนะอย่าลืมนะฮะกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะใครอยากสนับสนุนช่องก็สามารถ สนับสนุนได้นะครับหลังไมค์นะครับผมโอเคนะครับทุกคนบ๊ายบาย